สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาเล่นเกม Going Balls เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Going Balls ep ที่ 58 นะคะ ตั้งแต่ 570 ถึง 580 นะคะ มาสิ ทำไมมึงไม่มาวะ มึงมาสิ ทำไมมึงไม่มา วะ ไป โอ้ยเปิดดังไปปะเปิดดังไปมากปะ ปะไป อุ้ยมันดังอะไรขนาดน่ะมันดังอะไรขนาดน่ะ เข้ารูเลต กระโดด อุ้ย กระโดดอุ้ย90ไม่เป็นไรหรอกเนาะไป จริงๆแล้วมันเป็นลาวาเนาะ อุ้ย เก็บแล้วขึ้นนะโอ้ย อีกแล้วนะ ไป เอา เราบล็อกไปไม่ได้เนี่ยฮะเป็นอะไรมากปะ ปะไป ได้อะไรอ่ะ อุ้ย90เป็นอะไรมากปะ ไป อันนี้ต้องได้แล้วนะต้องได้แล้วนะ โอ๊ย ทำไมมึงไม่ไปวะ เอ้าเมื่อกี้โดนแต่มันไม่พลาดโอ๊ย อีกแล้วนะ ไป ไปนะ571ค่ะทุกคน571 71นั่นแหละ71ไป จะต้องลองทำลูกบอลไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาด อุ้ยอุ้ยมันโดนเลยขาดนะมันโดนเลยขาดน่ะ โอ้ยมันอยู่จังเลยอ่ะฮะ มึงโดนไปเพื่ออะไรอ่ะมึงโดนไปเพื่ออะไรฮะ ไปเถอะไปที่ดีเซอร์ไม่ใช่ดีไปที่นี่ โอเคโอ๊ย40แต่ด่าน570ได้90ทำไมมึงได้4ทำไมมึงได้40น้อยกว่าห่างกันเป็น50เลยห่างกันเป็น50เลยเนาะ50ค่ะทุกคน50 10นั่นแหละ10อุ้ยเกือบตกแล้วว่าเมื่อกี้เกือบตกแล้วโอ๊ย บอกว่าเกือบตกมึงจะมาตกอีกนะจะมาตกซ้ำ ไอ้นี่ ไปโอ้ยต้องขึ้นน่ะ ไปอะไรมากปะ ปะไป ไป อุ๊ยมันเร็วมากอะ ปะโอ๊ย อีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำ ไอ้นี่ แล้วก็แปะแปะแปะอุ้ยชนะค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป อุ้ยได้พละอันนะคะทุกคนมึงอะค้าทุกคนจะบอกมึงอะค้าทุกคนไป อุ้ยจะได้850ค่ะทุกคน850 85นั่นแหละ85 อึ๊บ ไป เก็บเข้าไปแล้วก็เก็บขนม ไป อุ้ยฉันได้190ค่ะทุกคน190 19นั่นแหละ19อุ้ย850อีกแล้วว่าไปอะไรมากปะ ปะไป อึ๊บ อุ้ยโอ้ยอันนี้เกือบได้แล้วปะอันนี้หนึ่งอ่ะ14น่ะ ไป โอ้ยเอาโดนมึงจะมาโดนซ้ำอีกไปอะไรมากปะ ปะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ ดีนะหยุดได้เลยอ่ะประกาศทุกคนมึงอ่ะค้าทุกคนโอ๊ย อีกแล้วนะ จะบอกว่ามึงอ่ะค้าทุกคนจะบอกว่ามึงอ่ะค้าทุกคนไป ไม่ใช่ดิมึงอ่ะค้าทุกคนอยู่มึงอ่ะค้าทุกคนไป อุ้ยฉันได้60 บาทอ่ะไปอะไรมากปะ ปะไป โดนไปสิ ทำไมมึงไม่โดนไป วะ อุ้ยฉันได้410ค่ะทุกคน410 41นั่นแหละ41ไป อุ้ยฉันได้560ค่ะทุกคน560 56นั่นแหละ56ไป จะมาตกซ้ำอีก ไป อึ๊บมา573ค่ะทุกคนไม่ดิขาดนั่นแหละขาดไป โอ้ย850อีกแล้วไปอะไรมากปะอุ้ย ฉันได้เงิน10,000 บาทค่ะทุกคน10,000 บาท10นั่นแหละ10โอ้ย อีกแล้วนะ ตีเข้าไป เอา แล้วมันก็มาตกบัญชีชิวเนี่ยฮะไปหลายรอบแล้วนะ โอ๊ย เอา มันเริ่มมาแต่ต้นเลยเหรอ ไอ้นี่มันเริ่มมาแต่ต้นเลยเป็นอะไรมากปะมึงนี่ โอ้ยนี่มันก็ต่ำไปไหม ฮะ มันก็ให้มันสูงๆหน่อยดีแล้วมันจะได้ไหมอะฮะ นี่ได้แล้ว เก็บพัฒนาแล้วก็ไปเดี๋ยวมันตกอีก ขี้เกียจเล่นนะมันเริ่มมาแต่ต้นน่ะ ไปแล้วทำไมมันขู่ขาดเนี่ยฮะ โอ๊ยกูจะเข้าดูเลยมึงจะมาตกซ้ำอีกนั่นแหละ จะมาตกซ้ำอีก แล้วมึงจะไปไหนของมึงบอกให้เข้ารูเลตโอ๊ย เข้าแค่นี้มึงยังเข้าไม่ได้เหรอเนาะ นี่ โอ๊ยมันเร็วจังเลยอะฮะ ไป อึ๊บ จะได้130กันคน130 13นั่นแหละ13โอ้ยเอา190กระดาษ573ได้560ทำไมมึงได้19ทำไมมึงได้190น้อยกว่าหากกันเป็น370เป็นหากกันเป็น370ไปเนาะ ไป ฮึบ ชนะ574ไปได้เท่าไหร่ ฉันว่าลูกบอลจะได้โอ้ย90อีกแล้วนะ เป็นอะไรมากปะ ไป575ไป โอ้ยมันเสียงดังเลยหาน่ะมันดังเลยหาน่ะ โอ้ย อีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำอีก เข้ารูเลต ไปมึงจะกระโดดทำไมเนี่ยฮะ เอาลงไปสิ จะขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะไอ้นี่ เสียงจะก็แหงเนี่ยเป็นอะไรมากปะ ปะอุ้ยมันสูงเลยขนาดน่ะมันสูงอะไรขนาดน่ะ เหมือนวันนี้ได้เยอะกว่าเดิมเนาะจริงๆแล้วเป็นลาวาเนาะ เย้ฉันได้510ค่ะทุกคน510 51นั่นแหละ51โอ๊ย อีกนานไหมอีกนานไหม ไอ้นี่ บายจะมาตกซ้ำอีก โอ๊ย ไม่มีตัวเศษแล้วเนี่ย ตกจะไม่มีตัวเศษเลยนะ เป็นอะไรมากปะไอ้นี่ ตกจะไม่มีตัวเศษเลยนะ แล้วทำไมไม่คืนชีพฮะ เดินไปทำไมไม่คืนชีพ โอ้เดี๋ยวเป็นซ้ำอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็ต้องให้พูดคำหยาบมือพี่56เลยนะ เป็นทำไมนักวะชอบเป็นตลอด ไอ้เรื่องไม่คืนชีพแล้วก็ไอ้เรื่องนี้อีกเนี่ยจะมาได้90อีก ไอ้เหี้ย พูดคำหยาบจริงๆด้วยสองรอบปะนะถ้า3รอบทั้งคลิปแค่นั้นแหละ เข้าวงเลเมื่อกี้โอ้ยไม่ใช่ดิเข้าวงวาร์ปพูดผิดเพราะว่ามือแต่โมโหก็เลยลืมค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป โอ้ยมันติดนะ ไอ้นี่ มึงจะมาติดซ้ำอีก มวยไป มูเอาไม่ใช่ดิ มวยกระโดด โอ้ย แบบชอบเป็นอะไรเนี่ยฮะ แบบชอบเป็นอะไรเนี่ยฮะ ไอ้นี่โอ้ย แบบที่ชอบเป็นอะไรเนี่ยฮะแบบชอบเป็นอะไรเนี่ยแบบชอบเป็นอะไรเนี่ยมึงจะมาตูกิจ โอ้ย เป็นทำไมมากปะ โอ้ ไปเมื่อกี้อันนี้ฉันพูดใช่ปะอันนี้ฉันพูดเองแต่ว่าพูดเป็นเสียงแบบนิดนึงพอ อันนี้ง่ายมากอะเป็นอะไรมากปะปะปะมวยไป ตีเข้าไป โอ้ยมาตีทหารน่ะ ตีเข้าไปลูกบอลก็หลบภายหลังเอาไม่หลบไปทนทันได้ไงอะฮะ ไป มวยไป มวยกระโดด กระโดดแต่อย่ากระโดดเป็นฉีดฉิวนะไม่งั้นลงไปตาเลยนะ ค่ะทุกคนมึงอะคะทุกคนสอบบอกเขาว่ามึงอะคะทุกคนไป ชนะ เย่ชนะแล้วได้ประมาณ 1,000 บาทค่ะคน 1,000 บาท10นั่นแหละ10 ไป576ค่ะทุกคน576 76นั่นแหละ76ไป เอ้า แล้วเก็บตังค์ทั้งคู่เลยเหรอไม่คิดทำได้แบบนี้ใช่ป่ะมันเก็บตังค์ทั้งคู่เนี่ยอ้าว แล้วนี่ต่อเก็บทีเดียวไปอะไรมากปะ ปะไป เออ เอาแล้วมึงจะหยุดหาพ่อมึงอะไป จะมาหยุดซ้ำอีก กลายเป็นคำว่ามึงจะมาอยู่ซาพีค่ะทุกคนมึงจะมาอยู่ซาพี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  โอ้ย90อีกแล้วนะ เออขึ้นมา เรียกอะไรอ่ะ เอา เกือบได้แล้วนะ เอื้อบกระโดด อุ้ยขนาดนี้มันหนา34แล้วทำไมหนาในลูกบอลเยอะจังเลยเนี่ยฮะ ทำไมลูกบอลเยอะจังเลยอ่ะ โตมาเมื่อกี้ค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป ปาเล่นต่อแบบเสียงดังต่อดีกว่าป่ะ อึ๊บกระโดด แปะแปะ แล้วก็ลงไปแปะ ไปแปะแล้วก็ไปเข้ารูเล็ตเอารูเล็ตแล้วมันเอา บล็อกที่มันแตกมาด้วยอะไปอะไรมากป่ะ ปะไป เอาทำไมไม่กระโดดล่ะดีนะมันไม่กระโดดแต่มันกระโดดตรงนู้นอะ ก็เลยไม่ตกถ้าได้0 บาทระวังเลยนะโมใครจะบอกให้โอ้ยแล้วมันจะตกไปฉีดสิวหาพ่อหาแม่มึงอะไอ้นี่ เดี๋ยวก็ได้แค่40 บาทเนี่ยไปอะไรมากปะถ้า40 บาทได้อีกรอบนึงโมโห แล้วก็เรื่องที่เกิด3เรื่องอันนี้จะโมโหทั้งคลิป โอ้ย โดนจะมาโดนซ้ำอีกเป็นอะไรมากปะ ปะไป578แล้ว <coughs> อุ้ยได้ตังไปอะไรมากปะ ปะไป เอาได้บอลละอันอีกเนาะ ฉันได้ลูกบอลอุ้ย นั่นไงเสียไป3ใบเลยไปอะไรมากปะ ปะไป โอ้ย90อีกแล้วนะ ทำไมได้แต่90 90เนี่ยฮะ หลายรอบแล้วนะ ไป แปะขึ้นมา แล้วก็ตี ไปค่ะทุกคนค่ะโอ้ทำไมบอลนี่มาเรื่อยๆอ่ะ ไปอะไรมากปะ ปะไป จริงๆเวลาเปิดต้องเปิดทางนี้เอาเมื่อกี้มันไม่ตกได้ไงอ่ะ อุ้ยเลื่อนมาเอาไปใส่เลื่อยมาเลื่อย เลื่อยโอ๊ย เอา เริ่มมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ ไอ้นี่ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดซ้ำจะมาตกซ้ำอีกโอ๊ย ไม่อยากเล่นแล้วมันเริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ยฮะ อีกรอบนึงนะอีกรอบนึงเรื่องที่กูจะ3เรื่องแล้ว หลายรอบแล้วนะ เนี่ยจะมาตกซ้ำอีก เป็นเหี้ยแล้วไหมฮะเป็นควยอะไร สามเรื่องแล้วนะ อันนี้3เรื่องละมึงตก3รอบอ่ะ มึงด่ามึงนี่เป็นอะไรกับมึงฮะ อันนี้หมดทั้งคลิปละกูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง เนี่ยจะมาตกซ้ำอีก เป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นเหี้ยอะไร โซ่ตกก็เริ่มตั้งแต่ต้นเนี่ยฮะหลายรอบแล้วนะ เป็นควยอะไรบ้างไหม เป็นเหี้ยอะไรเป็นควยอะไร เป็นเหี้ยอะไรกับมึงฮะ โอ้ยจะตกอีกนานไหมเนี่ย ไม่มีตัวเศษแล้วนะ โอ้ย ไม่เล่นนักเลยสัตว์ไอ้เหี้ย ไม่เล่นเลยควาย บอกกูนั่นแหละเป็นควายอะไร แม่งนี่ไม่มีตัวเศษแล้วก็มาตกซ้ำๆมันใช่เรื่องปะ ฮะ ตลอดเลยเป็นเหี้ยของมึง ด่าบนไปก็ทำซ้ำเป็นเหี้ยของมึงฮะ ไม่ได้มืออีพีที่56เลยใช่ไหม ไปเรียนแบบมาเหรอฮะ ทำอะไรก็ไม่ฟังเนี่ยพอด่าไปมึงก็ทำซ้ำทำซ้ำเป็นเหี้ยเหรอมึง ต่อไปจะไม่เล่นแม่งหรอนะไอ้โกลิงบอลเนี่ย เล่นแล้วต้องไปโมโหตลอดเป็นเหี้ยอะไร เนี่ยเกิด4เรื่องแล้วนะ ไม่ต้องมาแจ้งเตือน รำคาญ แจ้งเตือนเลยก็ขนาดเนี่ย โอ้กูนั่นแหละเป็นเหี้ยอะไร เอาให้โมโหตลอดเลยเมื่อวานก็เป็นวันนี้ก็เป็นอีกเป็นเหี้ยอะไร2วันแล้วนะ 2 วันแล้วนะ จะเป็นอีกนานไหมฮะ2 วันแล้วนะ เมื่อวานก็เป็นเนี่ยฮะ อยากให้เป็น2 วันใช่ไหม ฮะ อยากให้เป็น2 วันใช่ไหม บอกกี่รอบแล้ว บอกเวลาอัดโกลิโบ แต่ละ EP อยากให้โมโหอันนี้เป็นตลอดแล้วเป็นเหี้ยอะไร ฮะเป็นเหี้ยอะไร ไม่ต้องโทรแม่งหรอก รำคาญชิบหายเลยนะ ทำอะไรมึงเคยฟังไหมให้โมโหตลอดมันใช่เรื่องไหมฮะ ตัวกูนั่นแหละเป็นที่อะไร3 เรื่องแล้วนะไอ้4 เรื่องแล้วนะ จะเกิดทำไมหลายเรื่องเนี่ย ด่าไปมึงทำซ้ำมันเหี้ยเหรอมึง ไม่ใช่วันนี้ก็เป็นเมื่อวานก็เป็นเนี่ยฮะ2 วันแล้วนะ อะไรก็ตกตลอดเนี่ย ตกตลอดเลยนะ ทำอะไรก็ไม่ฟังมันชอบทำเหมือนเดิมให้กูโมโหเนี่ยฮะพอโมโหสิมึงก็ไม่พอใจมาทำซ้ำอีก มึงเนี่ยมีปัญญาฟังไหมฮะ มึงเนี่ยทำเองแล้วมันทำผิดกฎหมายซ้ำอีกเหรอ รำคาญแล้วนะ ไอ้การแจ้งเตือนไม่ต้องมาแจ้งเตือนเลยนะรำคาญ ยิ่งมีอารมณ์นะเว้ย ไม่ให้ต้องมีซ้ำนะเนี่ยอันนี้จบแล้วมึงเตรียมตัวเลยพูดคำว่าเพื่อนเหมือนเมื่อวานอะ EP ที่56อะเหมือนเมื่อวานแหละ พูดแบบเดิม โดนตั้ง4 เรื่องเมื่อวานก่อน6 เรื่อง เป็นที่อะไร เป็นคุยอะไรบ้างไหม แล้วมึงลองถามนี่เป็นอะไรฮะเป็นอะไร โมโหไปไม่เข็ดใช่ไหม มาทำซ้ำอีก มึงเนี่ยไม่พอใจเลยเนาะ พอกูด่าไปมึงก็ทำซ้ำทำซ้ำมันใช่เรื่องปะ EP ที่50พวกกูบอกแล้วว่ากูนี่อยากให้เป็นอีกมันยังเป็นอีกเนี่ยเดี๋ยววันนี้หนักกว่าเดิมแค่นั้นแหละ หนักกว่าเมื่อวานอ่ะแล้วพูดนานด้วยแค่นั้นแหละ กูจะไม่จบคลิปด้วย เอาครึ่งชั่วโมงเลยไม่ต้องส่งแค่นั้นแหละ ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละ30 นาทีเนี่ย เมื่อวานอ่ะ22 นาทีวันนี้30 นาทีแค่นั้นแหละ ก็2 วันแล้วนะ แล้วกูด่าให้จบนะกูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึงตอบสิกูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง แล้วก็ต้องมาร้องไห้อะมันใช่เรื่องไหมอะ ร้องไห้ร้องไห้เดียวเลยนะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึงฮะ ทำไมมึงทำอย่างนี้อะ ทำทำไมอะมันใช่เรื่องไหม เรื่องแค่นี้ไม่ผ่านเลยอ่ะแค่นี้มัน20 นาทีเลยเหรอ จริงๆ5 นาทีก็ผ่านแล้วเว้ยทำไมจะโดนขนาดแล้วน่ะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง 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 แล้วมันทำไมอ่ะมันใช่เรื่องไหม แล้วก็จะมานั่งร้องไห้นั่นแหละ กูเป็นอะไรวะเป็นเหี้ยอะไรวะเป็นควยอะไรวะเป็นเหี้ยอะไรวะ เป็นควยอะไรวะ เป็นเหี้ยอะไรวะ โอ้ทำไปทำไปมึงก็ทำซ้ำมันเหี้ยเหรอมึงฮะเมื่อวานก็เป็นเนี่ย วันนี้จะเป็นอีก มึงเนี่ยทำอะไรไม่เคยฟังใช่ไหมฮะ มึงทำไปเพื่ออะไร ฮะ ทำเพื่ออะไรของมึงฮะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง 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 แล้วมึงทำอะไรมึงมีปัญญาฟังไหม มันต้องให้โมโหใช่ไหม มันเป็นอะ อะไร มึงเป็นปัญญาฟังไหมฮะ มึงเป็นปัญญาฟังไหม ต้องให้ร้องไห้อย่างเดียวเลยนะ กูถามว่ากูไปกับมึง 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 ทำอะไรไม่มีปัญญาฟังเลยนะ ชอบทำอย่างนี้นั่นแหละให้โมโหเนี่ยฮะ หลายรอบแล้วนะ กูถามว่ากูไปกับมึง กูถามว่ากูไปกับมึง มึงเป็นจะฟังไหมฮะ ต้องมานั่งร้องไห้เนี่ยฮะเป็นเหี้ยเหรอมึงเป็นควยเหรอมึง ไม่เล่นแม่งแล้วนะไอ้เกมเนี่ยเล่นแล้วต้องให้มีอารมณ์ตลอดเนี่ยฮะ กูถามว่ากูไปเลยกับมึง กูถามว่ากูไปเลยกับมึง กูถามว่ากูไปกับมึง ทำไมไม่มีปัญญาฟังเลยเนาะ ฮะ ไม่มีปัญญาฟังเลยเหรอฮะ โหอะไรทำไปมันก็ทำซ้ำทำซ้ำเป็นที่อะไรฮะเป็นที่อะไร ด่าไปก็ทำซ้ำทำซ้ำเนี่ยมันใช่เรื่องไหมฮะ เวลาทำอะไรไปชอบทำซ้ำทำซ้ำเป็นเหี้ยเหรอมึงเนี่ย ฮะ เป็นเหี้ยเหรอมึง ทำอะไรก็ไม่ฟังเลยนะ ต้องให้โมโหร้องไห้เนี่ยแต่แบบนี้เอฟเฟกต์ก็สร้างไม่ได้หรอก เป็นก็2 วันเมื่อวานก็เป็นวันนี้ก็เป็นอีกเป็นเหี้ยอะไรฮะ เป็นเหี้ยอะไร เป็นคุยเป็นส้นตีนอะไรของมึงฮะ ไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงตายไปเลยนะ โอเคค่ะทุกคนก็เป็นอะไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเล่นเกมบอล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 กูนี่บอยพี่ที่58นะคะถ้าใครชอบถ้าใครอยากจะได้ต่อก็กดบ๊ายบายไอ้เหี้ย ไม่เล่นแม่งก่อนนะ